เห็นแล้วเสียดาย ประกาศรายชื่อ สิบห้า นักตบลูกยางสาว ศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน เรียกได้ว่าหลังเห็นรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ส่งไปสู้ศึกโอลิมปิกในครั้งนี้ ถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกัน ความเคลื่อนไหวหลังจากที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อ สิบห้า นักตบลูกยางสาวศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน ที่ประเทศโปแลนด์ออกมาแล้ว โดยที่ไม่มีชื่อของสุพัตราไพโรจน์ ตัวรับอิสระฝีมือดี และเป็นจิดาภานาหัวหนอง ที่ได้รับเลือก และต่อมาแฟนวอลเลย์บอลไทยหลายคนรู้สึกเสียดาย ที่สุพัตราไม่มีชื่อไปลุยศึกคัดโอลิมปิกในครั้งนี้ เห็นรายชื่อแล้วแอบเสียดาย โดยมีคอมเมนต์บางส่วนบอกว่า เห็นรายชื่อแล้วแอบเสียดายเอสุพัตราที่ไม่ได้ไปอีกแล้ว แมตช์สำคัญขนาดนี้ เสียดายเหมือนกัน รายการสำคัญแบบนี้น่าจะมีสุพัตราไปด้วย น้องทุ่มสุดตัวมาก เสียดายจริงๆ สำหรับทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับสหรัฐอเมริกา อิตาลี โปแลนด์ โคลัมเบีย เยอรมัน เกาหลีใต้และสโลวีเนีย ประเดิมนัดแรกพบกับเยอรมัน ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที